ทะเลเขียว
สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัฐประสาทศิลป์ที่เก่าเด้อพี่น้องครับนะครับ ขออนุญาตนะครับผมถ่ายคลิปให้พี่น้องในเบื้องในแง่คือเก่าครับผมนะครับ หลายคนถามมานะครับผม ทุกวันนี้ รัฐประสาทศิลป์เฮ็ดอิหยังอยู่พี่น้องครับนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปตอบพี่น้องกันแล้วกันนะครับผมนะครับ หลายคนสงสัยนะครับผมนะฮะซึ่งผมตอนนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำงานแล้วนะครับผมนะฮะบ่ได้อยู่กรุงเทพแล้วเด้อพี่น้องครับนะครับอ่ากลับมาอยู่บ้านเฮาแล้วพี่น้องครับนะครับผมนะฮะนี่แหละครับกับเงินก้อนสุดท้ายอยู่นี่นะครับผมนี่นี่นะครับหลายหลายคนเพิ่นถามว่าอ่าผมยังอ่าเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่คือเก่าบ่นะครับเพื่อบ่ได้อยู่แล้วเด้อพี่น้องครับนะครับ ผมกลับมาอยู่บ้านเฮาแล้วพี่น้องครับนี่นี่นะครับก้อนสุดท้ายพี่น้องครับ <laughs> ก้อนสุดท้ายแล้วจริง ๆ นะครับผมนี่นะครับ
ตาเบรกมันบ่หยุดเอาตีนเบรกเอา
มาแล้วมาแล้ว <laughs> สีเหลือง <laughs> นะครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวผมพายางเบิงนะครับ ผมนะฮะนี่กระสิบประมาณว่าอ่าเริ่มต้นนะครับผมสินค้าเริ่มต้นยี่สิบบาทนะครับ ผมพี่น้องครับนะครับนี่นี่ครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกอ่าของใช้ภายในบ้านเนาะพี่น้องครับนะครับ ผมมีทุกอย่างพี่น้องครับนะครับ มาถามหานี่มีทุกอย่างนะครับผมนะครับนี่นะครับ หลายคนสงสัยว่าเออซุมือนี่เดือนสองเดือนมานี่ผมเฮ็ดอีหยังอยู่ใส่นะครับ ผมนะฮะหลายคนก็ยังคิดว่าผมยังเฮ็ดงานอยู่คือเก่านะครับ ผมซึ่งบ่ได้เฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องครับนะครับ ไม่ได้ทำแล้วนะครับ ผมกลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ
กินผู้เดียวบ่
แม่บ้านกะสิขายอยู่หน้าร้านเป็นลูกชิ้น
บ่มีน้องบ่
นะครับผม
อ้าวอยู่คนละหม้องบ่
เป็นลูกชิ้น แม่บ้านขายลูกชิ้นพี่น้องครับ นี่นะฮะเนี่ยกสิประมาณนี้พี่น้องครับ นี่นะครับ กมที่สี่นะครับผม เรียนไปนี่ หนึ่งร้อยเมตร พอรีสอร์ทไอเจ้านี่นะครับผม นี่นะครับ ก็ถือโอกาสไทยพี่น้องในเบื้องในแย่งนะครับผม นะฮะตอนนี้คือกลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ กลับมาอยู่บ้านอย่างเต็มตัวเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาปลูกมันนะครับผม นี่นะครับ หน้าร้านก็สิประมาณนี้พี่น้องครับนะครับ หน้าร้านก็สิประมาณนี้ แม่บ้านก็ขายเป็น ลูกชิ้นทอดนะครับผม ลูกชิ้นทอด อยู่หน้าร้านนะครับผม นี่นะฮะ ก็เฮาก็สิเฮ็ดเป็น อ่า สินค้าราคาถูกพี่น้องครับนะครับทุกอย่างเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท กะมันก็บ่เสมอไปดอกพี่น้องครับห้าบาทสิบบาทก็มีคือกันนะครับผมนะฮะ กะเปิดอยู่ เนี่ยข้างบ้านนะครับบ้านอยู่นั่นเราเปิดอยู่นี่ นะครับผมนี่ ติดทางใหญ่พี่น้องครับนะครับผู้ใดแวะเวียน วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับผม ตรงนี้เขามาจาก นิคมสองนะครับผมจากแยก กันตรงไป สามแยกบนนั้นกันตรงไปนั่นก็ไปช่องเมก เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายออกไปโขงเจียมนะครับผมซึ่งเฮาแล่นมาจากสิรินธรนะครับผมนะ ก็จะมี มีป้ายใหญ่ๆของไอ้เจ้านี่หรือว่า แพร่ล่อง หลายๆเจ้านะครับผม นี่ก็สิแล่นเส้นนี้มาเลยครับ แล่นเส้นนี้มา ก็สิเห็นพอดีนะครับผมแวะเวียนได้นะครับผม มีทุกอย่างเด้อพี่น้องครับนะครับ บ่มีแต่เรือดำน้ำนะครับผม เนี่ยจาก จากร้านไปเนี่ยประมาณร้อยเมตรนะครับผม ประมาณหนึ่งร้อยเมตร นะครับ กะ สิฮอด รีสอร์ทไอ้เจ้านี่นะครับผมนะ มาจากไหนกันพี่น้องครับบ้านผมอยู่หลังเดียวโคโลนี่นะ ทั้งซ้ายทั้งขวาบ่มีนะครับผม ผู้ใดที่ มีโอกาสได้แวะเวียนมาทางนี้นะครับผม นะฮะ แวะอุดหนุนกันได้เด้อพี่น้องครับนะครับผมกลับมาอยู่บ้านแล้วพี่น้องครับนะครับกลับมาอยู่บ้าน อย่าง เต็มตัวนะครับผม กลับมาอยู่บ้านอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ซึ่งหลายคนถามว่าเออตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่อิหยังสินะครับคิดว่ายังเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่นะครับ ก กลับมาอยู่บ้านได้ สิสามเดือนแล้วพี่น้องครับสามเดือนแล้วนะครับผม อย่างเต็มตัวนะครับผมนะครับซึ่งมาเฮ็ด ไร่เฮ็ดนานะครับผมอยู่บ้าน นะครับ นี่นะครับ ยามหว่านข้าวผมก็ ปิดร้านไว้ มื้อสองมื้อผมก็ไปหว่าน เพราะว่านาผมอยู่ศรีสะเกษนะครับ นาผมอยู่ศรีสะเกษ บ้านนาอยู่ศรีสะเกษบ้านอยู่อุบลนะครับ เวลาสิเฮ็ดหยังก็ เที่ยวเอานะครับผม นะครับ นี่ ซึ่งผมได้มีโอกาส ไปพอดีเห็นที่ว่างๆของ อีแม่กับอีพ่อนะครับผม ผมก็เลยขอเพิ่นปลูกมันไว้อยู่นั่นประมาณไร่กว่าๆลองเบิ่งพี่น้องครับผมบ่เคยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาส อ่า พอดี ผมได้ไปหว่านข้าว ผ่านไปจักอาทิตย์สองอาทิตย์ล่ะเดี๋ยว อ่ามื้อใดไปฉีดยาเดี๋ยวผม ถ่ายให้เบิ่งสวนมันนะครับผม ลูกค้า <laughs> ลูกค้าประจำ <laughs> เมื่อวานมาบ่ได้กินนะเบิดก่อน <laughs>
เมื่อนี้ได้กิน เอาไว้เลย
มา
ยี่สิบบาทแปดใหม่
จวดกันนะ
เบรกมันบ่ค่อยดี เพิ่นเบรกนะหันเบรกรถเพิ่นบ่ ค่อยๆเพิ่นว่าคนพอดมาแต่ไกลๆเบรกมันบ่อยู่ เพื่อนอยู่พูน
อืม
เลยโรงเรียนไปอีกได้
อืม
ไกลเติบ
น้ำจิ้มรสเด็ดเด็ดที่น้ำจิ้มเข้ามานะครับผม
ห้องนี้สิไปซื้ออีกอยู่บ่ลูกชิ้น
บอนะ
บ่ไปบ่
ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นขนมนะครับไว้ให้เด็กหน่อยเด็กหน่อยไปโรงเรียนนะครับผม ยามเช้าเพิ่นแวนะครับผม หลักๆก็คือเอาไว้ไปฝนนะครับ อ่าไปฝนไปโรงเรียนเนี่ยมื้อ ตอนเช้าตอนเช้านี่มื้อละห่อนะครับผม มื้อละห่อแล้วกลับมาจากโรงเรียนน่ะ วันละสองตก ตกมื้อหนึ่งนะสามห่อนะครับสามห่อผู้เดียว กันเลย เพราะว่า คันบ่เอามาขายก็ แล่นออกไปซื้ออยู่ร้านค้าเพิ่นคือเก่านะครับผมก็เลย ไหนๆก็ เปิดร้านค้าแล้วก็ เออเอามาห้อยไว้ให้ ลูกเจ้าของเลยนะครับผม พวกนี้ก็จะเป็นพวกพลาสติกนะครับผม พลาสติกยังมาบ่ทันครบนะครับ นะครับสั่งไปแล้วแต่ว่า ถ้ามาก่อนจั่งสิได้เอาของลงอีกนะครับเพราะว่า ย้านมันซ้ำกันพี่น้องครับนะครับ จัดมาบ่หลายนะครับก็คือ สั่งมาอย่างละโหลนะครับ อย่างละโหลแต่ว่า มาบ่ทันครบมาน่ะมากะละมังมากระตาเสือมาถังขยะมาเก้าอี้ ก่อนนะครับ พวกนี้ก็สิเป็นของเล่นนะครับผม ฝั่งเสริมสวยก็สิพวกนี้นะครับผม นะ เสริมสวย อันนี้ของทางผู้หญิงนะครับผมของใส่ นะครับ พวกเนี้ย ฟังทั้งเนี้ยก็สิเป็น อุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอทีนะครับผมนะครับเป็นพวกสายชาร์จพวกหัวชาร์จหูฟอกหูฟังนะครับ พวกนี้จะเป็น ช่างฝั่งนี่จะเป็น อุปกรณ์สร้างนะครับผมจะมีพวกตลับเมตร นี่นะครับ อันนี้จะเป็นพวกประปาแถวนี้ก็จะมีพวกไฟพวกกุญแจกุญแจ อันนี้เป็นสายเอ็นเบ็ดนะครับอันนี้ก็ แนวดักหนู นะครับผมตั้งแต่ก็จะพวก อุปกรณ์ทั่วไปอันนั้นจะเป็นซางนะครับผม เป็นช่างอันนี้เป็นปลอกถุงมือ นะครับ นี่นะครับ ฝั่งบนนี่ก็เป็นถุงพลาสติกนะครับอันนี้เป็น ฟองน้ำ คัด พัดปูนล้างรถยังก็ว่าไปนะครับ พวกนี้เป็นของใส่ทั่วไปเด้อพี่น้องครับนะครับ ยาจุดกันหยอกกันยุ่งแฟบสั้นหลอกสั้นไล่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องครัวนะครับผมเครื่องครัวส่วนนี้อะไรเงี้ยฟังได้พี่นะครับอันไหนตัวยังไงก็เอามาไว้พี่ นะครับอันนี้เป็นพลาสติกนะครับพวก เอาไว้ดองหน่อไม้นะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นแก้ว จานนะของใส่ทั่วไปก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ส่วน ฝั่งข้างหน้าก็จะเป็นเนี่ย ผมก็สิจัดประมาณนี้แหละครับฝั่งทั้งปีก็สิเป็นพวก ธูปพวกเทียนพวกน้ำหอม น้ำน้ำอบน้ำหอมนะครับเออฝั่งทางนี้ก็สิเป็นพวก น้ำปอกน้ำป้าน้ำหมอกน้ำมันไปนะครับผม นี่นะครับก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เนี่ย ก็สิประมาณนี้ นะครับ ก่อนสุดท้ายนะครับผมก่อนสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับผม อ่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยเด้อพี่น้องครับนะครับหลายคนถามว่าเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้นะครับผมนี่แหละครับสิ่งที่ผมเฮ็ดนะครับผม นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe นำเด้อครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับผมกลับมาอยู่บ้านเต็มตัวแล้วพี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปใส่พี่น้องครับนะครับเดี๋ยวผมถือโอกาส ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งในแง่คือเก่าเด้อพี่น้องครับห่างหายไปสองสามมื้อพี่น้องครับนะครับ เนี่ย นะครับกลับมาแล้วเด้อพี่น้องครับนะครับสิพยายามถ่ายคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งในแง่ทุกมือทุกมือนะครับผม พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ไปฝนทำไร โอ้